วัสดีครับวันนี้เราจะมาอะไรนะ มาดูต้นไม้วิทยาศาสตร์กัน มาดูกันว่ามันจะเป็นยังไง นะทุกคน นี่เราอยู่ในห้องแอร์ เนี่ยอยู่ตรงนี้ เนี่ยเราต้องเอา ตั้งใส่ฐานมันก่อน แล้วก็เอาน้ำใส่ นะทุกคน เขาจะแถมน้ำมาให้อยู่แล้วนะ เอาน้ำใส่นี่คือน้ำเทใส่นี่เลย เอาน้ำใส่แล้วมันรออีกหนึ่งคืน แล้วมันจะกลายเป็น เขตหิมะหรือต้นกลายเป็นต้นสีเขียวนั่นเอง นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายต้นไม้ วิทยาศาสตร์ บ๊ายบาย